เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะกลับมาพบกับผมนะครับ Nish Ford นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้ถือว่าพิเศษมากๆนะครับ ผมได้จำนำรถ สอง รุ่นนี้นะครับ เป็นยักษ์ใหญ่ของทาง Ford Ranger เรานะครับ คือ Ford Ranger Raptor ตัวดีเซลนะครับ ฝั่งขวาของผมนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นตัวเบนซินนะครับ เราจะมาให้ชมเลยนะครับ ว่าความต่างระหว่าง สอง รุ่นนี้นะครับ จะต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ แต่อย่างแรก ๆที่ต่างคือราคาเลยนะครับ ราคาตัว ดีเซลนะครับจะอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนเจ้าตัวเบนซินนะครับจะอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้ยังไม่รวมสีพิเศษทั้งคู่นะครับ เจ้าตัวสีดำฝั่งนี้เราจะมี roller หลังจากโรงงานมาให้นะครับ ตัวนี้ก็บวกเงินเพิ่ม ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ก็ท่านใดสนใจนะครับ แล้วยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ดูคลิปนี้เพื่อเป็นการประกอบตัดสินใจได้นะครับแต่ก่อนจะไปชมรอบคันกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยว่ารอบคัน เอาละครับ เราจะมาเริ่มเจ้าตัวดีเซลฝั่งขวาของผมกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะมันจะต่างกันอยู่ที่เครื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับดีเซลนะครับ เราจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับ ตัวนี้จะเครื่องที่ใหญ่แล้วนะครับ แต่ก็ ยังไม่ได้เท่าตัวเบนซินนะครับ เครื่องที่ต่างกันไปนะครับ ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ชนิดเดียวกันคือเกียร์ สิบ Speed e-shifter นะครับ เกียร์ไฟฟ้านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ที่ต่างกันจริงๆนะครับ ก็จะเป็นช่วงช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมว่าต่างกันยังไงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับข้างหน้าก็จะคร่าวๆก็จะมีตัวกระจังหน้า Ford นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Ford Raptor แบบนี้นะครับ สีด้านนะครับวัสดุ ทนทานต่อการใช้งานนะครับ ไม่มีแตกนะครับ ตัวนี้จะบุบอย่างเดียวนะครับ ตัวข้างล่างก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ความปลอดภัยครบครันนะครับ กล้องหน้าก็มีให้นะครับ ตัวนี้คือมีระบบ Adaptive Adaptive Cruise Control เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าคือ Adaptive Cruise Control คืออะไรนะครับหนึ่งนะครับคือจะเป็นระบบช่วยการขับนะครับ สามารถขับตามคันข้างหน้าได้เบรกอัตโนมัติได้นะครับ ตรวจจับคนเดินข้ามถนนได้ แล้วก็ยังมีช่วยเบี่ยงพวงมาลัย เวลาลูกค้าขับออกจากเลนนะครับ ตัวนี้คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ มามาชมฝั่งนี้กันนะครับ ชุดหน้าของตัว Ranger เบนซินตัวนี้นะครับ Raptor นะครับก็เบนซินเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สามพัน Turbo EcoBoost นะครับตัวนี้เครื่อง EcoBoost ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าสูงถึง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้ามาพร้อมด้วยแรงบิด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรกันเลยนะครับ ถือว่าแรงบิดมหาศาลแรง torque มหาศาลขนาดนี้นะครับ สามารถขับได้ลุยป่าหรือจะขับขึ้นเขาได้ครบเลยนะครับตัวนี้ และตัวนี้นะครับยังจะเป็นตัวที่มีตัวปรับระดับท่อได้หรือปรับระดับเสียงท่อนั่นเองนะครับมีท่อออกท้ายคู่นะครับ ผมจะพาไปชมว่าต่างกันอย่างไรนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ก็ถือว่าให้กำลังแรงม้าที่สูงมากนะครับ ลูกค้าอัตราการกินน้ำมันก็จะมากกว่าตัวดีเซลมากนะครับ แต่พอเป็นน้ำมันเบนซินก็จะมีค่าการใช้น้ำมันที่มากกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้การใช้จ่ายหลังจากการซื้อไปก็จะเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ค่า maintenance ก็แพงยิ่งขึ้นนะครับถ้าเทียบกับตัวดีเซลนะครับเพราะเครื่องยนต์ขนาด สามพันนะครับเวลาลูกค้าต่อภาษีต่อปีก็จะแพงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนกันเช่นเดียวกับตัวดีเซลทุกอย่างเลยนะครับ มีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับอัตโนมัติก็มีเช่นเดียวกันทุกอย่างครับแทบจะไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับส่วนชุดหน้านะครับ เดี๋ยวมาชมข้างๆกันหน่อยนะครับว่าตัวข้างๆตัวดีเซลเป็นไงนะครับ ข้างๆดีเซลนะครับที่มีความต่างนะครับจะเป็นตรงช่วงล่างนะครับผมจะให้ดูนะครับช่วงล่างตัวนี้นะครับจะเป็นช่วงล่าง Fox Bypass นะครับ Internal Pass นะครับจะเป็น Fox ที่สามารถ เป็น Fox ของ ยู เอส เอ นะครับเป็นโช้คแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับที่มีแกนขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ดูดซับน้ำหนักได้ดีนะครับที่ความต่างของเขาของของเขากับตัว Fox ฝั่งเบนซินก็คือการปรับระดับไฟฟ้านะครับเพราะถ้าเป็นเบนซินนะครับฝั่งเบนซินนะครับตัวโช้ค Fox ของเขาสามารถปรับระดับเป็นระดับไฟฟ้าได้นะครับเพราะตัว เบนซินตัวนี้จะเป็น Fox ไร้วาล์วนะครับปรับระดับเวลาขนาดลูกค้าขับเคลื่อนได้เลยนะครับแล้วลูกค้าเปลี่ยนโหมดตัวโช้คนี้จะสมดุลกับโหมดนะครับสามารถปรับได้ความแข็งค่าความหนืดความแข็งนะครับ ช่วงล่างก็ต่างกันขนาดนี้ลูกค้าก็สามารถตัดสินใจได้นะครับว่าจะเลือกฝั่งใดนะครับแต่ผมแนะนำนะครับถ้าลูกค้าไม่ได้ต้องการการปรับโหมดที่ยุ่งยากนะครับตัวดีเซลก็ตอบสนองการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะพามาชม ข้างๆนะครับว่าได้อารมณ์ยังไงนะครับข้างๆตัวนี้ก็เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับตัวนี้ข้างๆก็จะไม่มีอะไรต่างกันเลยนะครับ เหลือแค่แทบแทบไม่มีอะไรต่างเลยครับจะมี roller หลังนะครับที่เป็น roller หลังสีเทาแบบนี้นะครับอ่า roller หลังตัวนี้จะติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับเป็น roller ไฟฟ้านะครับถือว่าแต่ฝั่งนี้จะไม่มีนะครับตัวเบนซินนะครับ roller ไฟฟ้าตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมก็ ห้าหมื่น บาทนะครับตัวนี้ ถือว่างานเราเก็บเนียนนะครับเพราะเป็นงานจากโรงงานนะครับสามารถเก็บของ ในการใช้การแพทย์ได้อย่างดีนะครับตัวนี้ ผมจะพามาชมกันที่ข้างหลังนะครับส่วนที่ต่างกันแบบชัดเจนนะครับดูนะครับข้างหลังสองฝั่งนะครับความต่างจะเห็นได้ที่ตัวท่อนะครับตัวท่อสองฝั่งตัวนี้นะครับเท่าตัวฝั่งดีเซลนะครับท่อเราจะออกแค่ตัวเดียวนะครับเป็นท่อฝั่งเดียวนะครับแต่เป็นท่อที่ไม่สามารถปรับระดับเสียงท่อได้นะครับจะไม่ให้แต่เสียงก็จะไม่ได้ดังขนาดเครื่องเบนซินนะครับลูกค้าถามว่าถ้าปรับไม่ได้แล้วเวลาสตาร์ทจะเสียงดังไหมนะครับบอกเลยว่าไม่ดังนะครับเพราะตัวดีเซลเครื่องจะเงียบกว่าตัวเบนซินนะครับ ตัวท่อก็จะปรับระดับไม่ได้นะครับมาดูฝั่งกันเบนซินนะครับตัวนี้เท่มากนะครับ ท่อคู่นะครับออกเป็นท่อสองฝั่งแบบนี้นะครับถือว่าดีไซน์มาดีมากนะครับเพราะสามารถปรับระดับได้นะครับตัวนี้เราจะมีตัววาล์วปรับระดับไฟฟ้านะครับสามารถปรับได้ที่ตัวพวงมาลัยทั้งสองคันเลยนะครับตัวนี้ ปรับระดับดียังไงนะครับลูกค้าอยู่ในหมู่บ้านที่ ชุมชนแออัดหรืออยู่ติด เพื่อนบ้านนะครับเราก็สามารถปรับระดับเสียงท่อเวลาสตาร์ทในบ้านให้เบาได้นะครับหรือลูกค้าบางครั้งขับในนอกเมืองอยากซัดก็เปิดโหมดเสียงท่อดังๆได้ลั่นๆได้นะครับอันนี้คือความต่างนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมกันนะครับนิดนึงนะครับที่ภายในนะครับภายในที่ความต่างนะครับจะอยู่ที่ลำโพงนะครับลำโพงของตัวรุ่นเบนซินเราจะได้เป็น บี แอนด์ โอ นะครับคือลำโพงเกรดระดับพรีเมียมนะครับ top โลกเลยนะครับฝั่งนี้จะไม่ได้ตัว บี แอนด์ โอ นะครับความต่างก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ผมเชื่อว่าจะสามารถ เป็นการประกอบการตัดสินใจของลูกค้าได้นะครับ ว่าจะเลือกฝั่งใดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รอบคันระหว่าง Ranger Raptor ดีเซลเบนซินนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ภายใน เอาละครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากชมรอบคันทั้งสองรุ่นนี้กันไปนะครับ ว่าสเปคเป็นยังไงกันบ้างนะครับลูกค้าท่านใดยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ มาชมรถตัวจริงได้ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ สามารถเข้ามาชมได้ทุกวันเลยนะครับ ผมประจำการอยู่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ ตอนนี้หรือลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถ ติดต่อมาที่ไลน์เบอร์โทรผมได้เลยนะครับ เรามีบริการนะครับ จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่แล้วก็ส่งรถถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าทั่วประเทศเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ เราฟรีนะครับ ค่าบริการเราไม่คิดนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผม Nish Ford จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจะไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ